กรีดถึงหรอ สวัสดีค่ะ วันนี้มากรีดยางอีกแล้วนะคะ พี่ๆทุกคน พอดีมีพี่เขาถามมานะคะ ว่ากรีดถึงหรอ อ่ายางสอยสำหรับลุงไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ พี่ๆทุกคน เพราะลุงมีไม้ต่อด้ามนะคะ มีดของลุงจะกรีดได้ทั้งยางหน้าต่ำและหน้าสูงเลยนะคะ พี่ๆทุกคน วันนี้ดูเรดาร์แล้วนะคะ ฝนไม่ตกนะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้น่าจะทันอยู่นะคะ วันนี้น่าจะได้ค่ะ พี่ๆทุกคน รอโอกาสนี้มานานแล้วนะคะ วันนี้เป็นแปลงที่สองแล้วนะคะ พอดีเมื่อเช้านี้ไปกรีดอีกแปลงนึงนะคะ ตอนตีสี่นะคะ เพิ่งจะเสร็จค่ะ